ก่อนรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราตรงนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะ
เท่ากับอันนี้ก็เท่านี้
สวัสดีค่ะ พบกับช่องตระกูลอ story เลยนะคะก็
เท่าป่ะ แค่นี้ก็ยี่สิบห้า
เมื่อคลิปที่แล้ว Nope.
เท่ากับ ยี่สิบห้า
เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ
คือคำตอบ
เราไม่ได้ทำอาหารใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็วนกลับมาทำกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าว่าหาของกินไม่ได้เลยนะคะ
หรือ
แล้ว
สี่กำลังสอง
คลิปนี้เราจะทำอะไรนะอ้อ
a กำลังสองบวก b กำลังแต่เองต้องเขียนละเอียดขนาดนี้นะ
ทำอะไรดีอะ นึกไม่ออก
จบแล้ว
เมื่อ คือเราอะได้ไป
ต่อไปข้อต่อไป
เก็บฟาง
เก็บฟางเมื่อคลิปคลิปก่อน
อ่า
ไหน
ฝึกทำไปเรื่อยๆก็ได้
จำไม่ได้นะคะเราไปเก็บฟางกันมาตอนนั้นนะคะ แล้วทีนี้ฟางมันก็
เนื้อ
เราก็เลยอยากจะลอง เอามาทำเมนูนี้ก็คือไก่อบฟางนั่นเองนะคะ
ไก่อบฟาง
เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นขั้นตอนของการ หมักไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะหมัก หมักลงไปนะคะ หมักพวกกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ ลงไปที่ตัวไก่นะคะ
ถ้ามันไม่เข้า เอา หม้อมาสักใบสิ
ต่อไปหมักเครื่องค่ะ หมักเพื่อที่จะให้ซึมเข้าไปนะคะ จะได้มีความแทรกเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็พักทิ้งไว้นะคะ สัก ครึ่งชั่วโมง <laughs> ค่ะ เพื่อที่จะนำไปอบลงฟางค่ะ
นี่ถ่ายไว้ อ้าวเดี๋ยวเราจะทำการเก็บฟางนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คือ
ไม่เอานั้นออก
รู้ว่าลืมอะไรรู้ปะ
รู้
ลืมใส่รากผักชีลงไปตอนตำ
ว่า อ๋อ ไม่เป็นไรเราได้เอามาแทนแล้ว
ก็แต่ว่าก็เลยใส่ใส่ไปทีหลัง
มีคนมาให้กำลังใจ
ครอบ
ให้กำลังใจเจ๊สิ
ครอบ ปะอ้อครอบ
โอ๊ยเจ็บเอาไปทีครบเลย จะดูว่าจะกินได้ไม่ได้นะอ๋อต้องให้กึ่งเลยให้เป็ดให้ใกล้โดนตรงไหนนะ ไม่ว่ามันนิดนึง
ก็กึ่งบอก
ไม่โดนกลางกึ่งนะ
โอเค
อ่ะก็ มาช่วยกัน ดินกบ เดี๋ยวนะครับ เอาดินกบก่อนนะคะ
นี่ดินเหนียวปิดช่องนะ มีแค่นี้ใช่ไหมที่สูง แล้วมีไม่เจาะไว้แค่นี้พออ้าว ไม่ไม่มีรูแล้ว
ทำไงเหรอ
พอ อ่ะ เอาโรยเร็ว เอาเอาดินเอาเอาดินลอยลอยเนี่ยเอาเอาดินอ่อนๆเนี่ย ใจนี้สิ เลยเออ
ลูกเราเราต้องทำอย่างนี้นะคะ
แล้วมันก็เข้าไก่
แล้วดินมันไม่เปื้อนเหรอ
ไม่เข้าค่ะลูกหนูมันไม่เข้าหรอกลูก
ก็มันไม่มีช่องเข้าโอ้โห พอ
อ๋อ
อ่ะพอสร้าง
อ่ะฟังค่ะ
กด กดข้างๆให้แน่น กดกดข้างๆให้แน่นค่ะ ทุกคน เหยียบเลยก็ได้มั้ง
อ่ะ
เอา ตามเขาลูกนะ
กามะพร้าวอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
มันไม่มีความตรงเลยพี่ดู
ไม่ต้องเอามะพร้าวมาโรยก่อนนะ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
น่าจะไม่เกินสามทุ่มน่าจะได้กิน
โอ้ยบ้าบอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ก็เขาไว้ข้างล่างเปล่า
ไว้
โกมากฝึกมากปะ
อ๋อค่อยๆเติม
เย้ แล้วก็จุดไม่ติด
เอาป้าต้องมาจุดฝั่งนี้
ไอ้จ้าแล้วก็บึ้บเดี๋ยวก็คนติดไฟ
ทุกคนช่วยบังลมหน่อย
ไอ้จ้ามา เดี๋ยวคนติดตูด ไอ้ไฟติดตูด
จานอะไร
เย่ติดแล้ว
แม่ดู
โอ้
ไอ้จ้าเหรอ จ้า
จ้า เดี๋ยวก็เป็นม้าอบฟางเลย
โอ้โหร้อน
มีความแบบหน้าได้ไบรท์ไงคะลูก
ไม่ใช่เราต้องเติมทีละน้อย
เราทำถูกวันน่ะ
ถูกถูก
มันแปลกๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกมันมันหอมลูกมันหอม
โอ้ย so hot
โอ้โหแอม
so hot อันน่าปุงเย็บปะ อุ้ยไอตัวนี้เอาไปด้วยเลย
เฟื่องเอาตัวนี้ด้วยไหม เติมฟางเข้าไปนะคะแล้วก็เติมไปเรื่อยๆเราจะไม่เติมทีเดียวนะคะเราจะค่อยๆเติมพอมันแบบเป็นอย่างนี้นะคะเราก็จะค่อยๆเติมไปนะคะ
เติมทีละน้อยเนี่ยมาริมนี้ริมนี้
นี่นะคะพนักงานเคลียร์นะคะ
เฮ้ยพี่ออม ร้อนอ่ะ
ถ้าคนเอาน้อยๆที่ลูก
ใช่
ก็มันร้อน
แต่กินเพื่อที่แบบว่าบางทีกินฟางมันอาจจะแบบให้หอมๆนะคะแล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
โอ้ยร้อน
ให้ความรู้สึกแบบว่า โอ้ my god ท้าแดดมากนะคะอันนี้เมื่อน้าจะอบตัวเองไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอบฟางนะอบตัวเองไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงอยู่ระหว่างนั่งรอนะคะดูนั่นค่ะ มีนั่งรอกันอยู่นะคะเพื่อที่รอว่าจะต้องรอกันกี่ชั่วโมงค่ะ
ร้อนมาก
น่าจะ
เที่ยงคืนได้กิน
โอ้โหงั้นไม่ต้องกินแล้วค่ะลูกไก่อบฟางออกมาดัมปี้อ่ะไม่ได้นะลูกนะ นะคะ
อาจารย์เขาทำไหม
อยู่ช่วงระหว่างรอค่ะและนี่กำลังอบกำลังผัดกันไปไฟไฟนะคะเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากแล้วก็ ล่าสุดบอกแล้ว ไก่อบฟางสูตรตระกูลอเป็นไงคะน้าอ้อ น้าอ้อนะคะลืมตำรากผักชีลงไปในนั้น
ไม่เป็นไรนะเอาไปลูบๆแล้วลูบ
ใช่แต่ว่าเราก็เพิ่งรู้ไปนะคะบอกแล้วเป็นสูตรตระกูลอมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ทีหลังอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วเด็กคนนี้มาทำอะไรอะนั่งแบบ
รับรองค่ะกินวันนี้เข้าห้องน้ำวันนี้แน่นอน
กินวันนี้เข้าห้องน้ำวันหน้า
ๆเด็กบายบายคุณป้า
วันนี้แหละ
ลุ้นค่ะลุ้นกำลังรอเวลาอยู่
ลุ้น ลุ้นแบบให้น้องอ้อยใส่ไฟค่ะไปไปดูน้องอ้อยกัน
ไอไอเฟืองไอเฟืองไอเฟืองแบบนั่งแบบอื้อหือ oh my god
ไปไปดูไฟไฟแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็พามาดูน้องน้ำอิงนะคะ
โอ้โหยิงฟาดทีไม้เคี่ยไฟ
ซึ่งหนู
ดับแล้ว
ไหมคะที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าคุณน้องน้ำอิงนะคะ ตักฟางไม่เต็ม <laughs> ตอนนี้นะคะ
ดูดู reaction ดู reaction ดู reaction ดูดู
ตอนนี้นะคะ
reaction
ไฟแบบลุกไฟไม่ลุกตรงที่กอง กองที่กอใส่ไก่ แต่ แต่ว่า มาลุกอีกกองหนึ่งที่ไม่ได้กอใส่ไก่ไปนะคะ โพ้นเหตุการณ์ที่ชุลมุนมากๆนะคะ เราต้องมาช่วยกันดับไฟเพราะว่าคนนู้นเลยค่ะ เจ๊คนนู้นเลยนะคะ เอาไฟมาจุดกับกองที่ไม่ได้ก่อไก่นะคะเหตุการณ์ชุลมุนมากๆเลยโดยเฉพาะน้าอ้อยตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยนะคะ
ดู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 นะไอ้ไปดู
นี่นะคะดับไฟเสร็จแล้วมาท่ามน้าอ้อยนะคะน้าอ้อยเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้ที่เห็นน้าอ้อยดับไฟเพราะ
สนุกดีค่ะ
อือหือ
เหนื่อยดี
เหนื่อยสิคะ
มันร้อนไงอากาศมันร้อนแล้วเราเออไฟมันลามอ่ะ
เกือบจะลามไปยันนู้นเลยนะคะคือคุณน้อง นี่ก็รออีกประมาณห้านาทีนะคะ
ดีเลยว่าฟางที่เรากองไว้นั้นมันกองไม่ใหญ่ไงถ้าใหญ่นี่แบบว่า
มันใช่เฮ้ย ทำอะไรคะ <laughs> นี่เตรียมนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไม่พอก็เอาตัวนี้ใส่ไปด้วยเลยนะคะ
อุ้ยเพิ่งอาบน้ำมาดูดิ
เม่นนะ ตอนนี้
แล้วมันก็ลงไปคุกโคลนมา
โอ้โหแล้วก็ไปคลุกโคลนนะคะและน้าอ้อยนะคะได้บอกไว้แล้วว่าถ้าไก่อบฟางไม่พอจะข้อยืมวัตถุดิบตัวนี้นะคะไปทำไก่อบฟางแทนนะคะล่าสุดน้องเล่นแล้วนะลูกนะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็ได้เวลานะคะมาลุ้นกันนะคะว่าไก่อบฟางสูตรตระกูลอจะเป็นยังไงนะคะจะกินได้หรือได้กินนะคะ <laughs> มาเลยค่ะพร้อมมาก
นี่พวกเราตั้งใจกันมากเลยนะ รอบๆด้วย
โอ้โห
รอบๆต้องทำความสะอาดรอบๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
อ่า
เออ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวใจเย็นค่ะ
โอ้
จะปิ๊กใน
โอ้ย
ว้าย
ไอ
มาลุก
สามพร้อมยังคะลุ้นจน
มาดูดิ สอง
โย เอ๊
เว้ย สีสวยมาก กำลังจะ
มันไม่มี
เอา
โอ้โห
ไก่นะคะ
ลุ้นค่ะลุ้น
โอ้ my god
ลุ้นมากเลยมันจะอ๋อต้องตัดข้างเมื่อกี้เดี๋ยวมันหัก
แกไม่เอาทางดำเสียบเข้าไปแบบ
ต้องเอาที่นี้ก่อน
เอาได้ได้เอา หนึ่งสอง
เย่อ๋อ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 มาดูค่ะ คือค่ะ ดืนดืนเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆโอ้ กินได้ปะนี่
อ่ะลืมชื่อ
กินได้ปะนี่
น้องเกลียม
แต่
<laughs> น้องเกรียมนะ เอ้ย นี่มันเป็นกระเทียมค่ะ
เอาลองชิม
มีเดียมแรไหม
เราไปก็ชิม ชิมดิชิมอ่ะพวกเราอุ้มชิม
เป็นไง
พอๆกับวิเชียรบุรีเนี่ย
ซ่อมไม่ติดเนื้อเลย
อืม
โอ้ยนี่ไม่ต้องไปเพชรบูรณ์เลยเนี่ย
จบไปแล้วนะคะ กับคลิปวันนี้ทำไก่อบฟางสูตรตระกูลอนะคะ แต่ว่าอาจจะดูชุลมุนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอออกมาแล้วนะคะ ก็พอกินได้นะคะเป็นไง
ไม่ต้องไปวิเชียรบุรีเลย
ค่ะ ไม่ต้องไปเลยนะคะ จริงๆ ถ้าซื้อเข้ากินก็โอเคแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะทำกันเองนะคะ ก็ ค่ะก็ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้กับช่องตระกูลออ story ด้วยนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า